เรามาต้มเป็ดต้มไก่กันหลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ มาตามเจ๊หงมา ดูต้มเป็ดต้มไก่กัน นะคะนะคะนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ๋ย พี่น้อง เพื่อนพ้องเดียวกัน มาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ๋ย <laughs> หน้าเหี่ยวเหี่ยวเอ้ย หน้าเหี่ยวเหี่ยว หน้าเหี่ยวเหี่ยวเด้อ หน้าเหี่ยวเหี่ยวดูหน้าเหี่ยวเหี่ยวไปก่อนเด้อ พี่น้องเด้อ
Action
Action
หนึ่งสองสาม
Action หนึ่งสองสาม action
รีวิวรีวิว
รีวิวเนี่ยรีวิว นี่คือ หมู
หมูทำอะไรก็อร่อย
หมูต้ม ก็คือ ทำให้อ้วนท้วนสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ นะคะ เวลาไหว้ ก็ อันนี้คือหมูนะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ นะทำอะไรก็ เจริญก้าวหน้าไงคะ พูนสุข ไม่มีขาดตกบกพร่อง เขาเรียกว่า สมบูรณ์พูนสุข คือหมูสามชั้น ต้มด้วยหม้อใหญ่ๆนะคะ ดูนี่ดูนี่ ต้มหมู อ้าวใครเข้ามา คุณยงสวัสดีค่ะ คุณยงแฮปปี้แชร์ ต้มหมูกันคุณยง ขอบคุณนะคะ คุณยงที่แวะเข้ามา ต้มหมูต้มหมู ร้อนละ แดดมาละ แดด อันนี้ก็หมุนติ้วๆเลยเครื่องนี้ เน็ตหลุดเหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนเน็ตกัน ป๊อปอินมาไม่ถึงเนี่ย ตั้งหนูอินมั้ง ป๊อปอินมาไม่ถึง ป๊อปอินมาไม่ถึงป๊อปอินหมุน ติ้วติ้วรอดไปไหนเนี่ย
อืม
ช่างค่ะ
เอ้ย
พี่ไหม
กินเลย
กินหมูกินหมู เนี่ยมีคนดูละ ตึงตึงตึงนี่คือหมูนี่คือหมู
พี่โอ๋เรา ไลฟ์สดเนี่ยเรา
เดี๋ยวต้องยกไก่ออก เบอร์อย่างก็ละ 085เราต้องไปพอตันได้ฮั่น085มาหาเจ๊หงก่อน ไม่ต้องมองรอด <laughs> รอดกินข้าว
เออ รอรีวิวกัน
มองหน้าเจ๊หงก่อน อิมนี่กะอิม 2G นี่กะ
KTM 2G 5G
2G 5G อ่ะศูนย์อย่างก็
085
085
509
509
5618
5618มันตีกันไง
ใช่
อันนี้ <laughs> เน็ตมันตีกัน <laughs> น้องก็ถามว่าใครตีกัน เจ้าหงไงเจ้าหงจะตีน้องๆไง เจ้าหงจะตีน้องๆขอบคุณนะคะคุณหยก อ่ะจังบอยสวัสดีเจ้าจังบอย วันนี้จะต้มไก่ต้มหมูให้พอเด้อ อันนี้หมูเด้อ อันนี้หมูหมูหมู ทำให้เพิ่มพูน อุดมสมบูรณ์ คุณสมหมายสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามานะคะ หมูนะคะ หมูแล้วเราก็มาดูไก่นะคะ ไก่นะคะ